สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมเนาะก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับในคลิปที่สองนะครับผมงวดประจำวันที่ยี่สิบห้านะครับเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็มัดรวมสามนอยนะครับพี่ๆก็ก่อนเข้าไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมทำมาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็สำหรับเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆตัวตัววิ่งตัววิ่งมานะครับพี่ๆแต่ว่าตัวตัวลูดนี่หลุดนะครับต้อง กราบขอโทษขออภัยนะครับ เมื่อวานนี้ตัววิ่งนี่มาเนาะ แล้วก็มาในหนึ่งคู่นะครับผม เมื่อวานนี้นะครับในโค้งสุดท้ายมัดรวมสามนอยนะครับ ก็ผลรอบเฉพาะกิจนะครับ เก้าหนึ่งสามกับเก้าสี่นะครับอันนี้ของเราไม่มีนะครับ ส่วนในรอบพิเศษนะครับสามหกหกกับสองห้านะครับพี่ๆถ้าเกิดใครนะครับเอาหกไปวิ่งหรือไปรูดนะครับเข้าไปที่หกหกนะครับ ส่วนสามเนี่ยมาเป็นเพียงแค่ตัวเด่นในเลขหน้านะครับเนาะ นะครับ ส่วนรอบปกตินะครับผมสี่เก้าเก้ากับเจ็ดหกนะครับพี่ๆของเราเข้าไปที่หกเจ็ดเจ็ดหกนะครับ วิ่งหกมานะครับในรอบปกตินะครับมาสองเด้งแล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้ อืมนะครับแต่ว่าในรอบพิเศษเราเสียดายสามตัวนะครับพี่อันนี้สามหกอันนี้สามสามหกนะครับเกือบแตกสามตัวนะครับ สามหกผมก็เน้นให้เนาะแต่ว่าไปออกเลขหน้านะครับ ในโค้งสุดท้ายน่าเสียดายเมื่อวานนี้ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับหนึ่งสองแปดกับหนึ่งสี่นะครับอันนี้ ของเราไม่มีนะครับผมของเราไม่มีนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเลขตารางนะครับพี่ เลขตารางเมื่อวานนี้ถ้าจะนับเป็นตัวเด่นนะครับสามก็มานะครับในรอบพิเศษนะครับ ส่วนตัววิ่งนี้หกมานะครับ แปดมานะครับเจ็ดมานะครับพี่ไม่มาแต่ศูนย์นะเมื่อวานนี้ในเลขเด่นตารางของเรา นะครับก็ถ้าเกิดใครมีโชคลาภนะครับเนาะในหกเจ็ดเจ็ดหกก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับพี่เนาะวิ่งหกรูดสามนะครับในโค้งสุดท้าย ส่วนนะครับผมแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆแนวทางของวันนี้นะครับ เลขเด่นตารางนะครับผมที่ผมจะจับวางให้นะครับก็จะมีศูนย์นะครับ มีสี่ มีสองนะครับ มีหนึ่ง แล้วก็มีเจ็ดนะครับพี่ๆส่วนนะครับส่วน ตัว วิ่งตัวลูดนะครับ ตัววิ่งตัวลูดนะครับวิ่งนะครับผมให้วิ่งไปที่ วิ่งไปที่ศูนย์นะครับส่วนสายลูดนะครับผม สายลูดผมฟันไปที่เลขสี่ นะครับพี่ๆฟันไปที่เลขสี่นะครับ ส่วนนะครับจับคู่ตัวเด่นนะครับก็จะมีนะครับสลับในเด่นศูนย์นะครับก็จะมี ศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ดนะครับ แล้วก็ศูนย์ สี่นะครับผม ส่วนนะครับเด่นสี่ ก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ สองนะครับ สี่ หก แล้วก็สี่ เจ็ดนะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับสลับแนวทางนะครับผมเนาะ ก็หกนี้ผมหยิบยื่นเข้ามาเป็นเพียงตัวเด่นนะครับเนาะแต่ว่าตัวเด่น ตัวเด่นหลักๆในเลขเด่นตารางเนี่ยผมให้ห้า ห้าตัวนะครับพี่ๆก็ผิดพลาดประการใดก็เดี๋ยวจะปรับปรุงแก้ไขนะครับสลับสูตรนะครับเลขเด่นตารางนะครับ ส่วนในตัวเจาะนะครับพี่ๆ ตัวเจาะที่ผมจะให้ไปนะครับ ตัวเจาะที่ผมจะให้ไปผมให้ไปที่ศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์ สี่นะครับผม สี่ สอง แล้วก็สี่ เจ็ดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สี่นะครับสลับตัวเจาะนะครับ ส่วนเลขเด่นตารางนะครับเลขเด่นตารางเนาะก็จะมี ศูนย์นะครับแล้วก็สี่ นะครับผม ศูนย์แล้วก็สี่ ก็จะประมาณนี้นะครับสลับแนวทาง ส่วน เลขเด่นสามตัว เลขเด่นสามตัวผมให้ไปที่เลขเก้านะครับให้ไปที่เลขเก้า ก็จะเป็น เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าสี่สอง นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง หวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงเป็นตัวเด่นเป็นหกตัวนะครับอันนี้ ลงไว้ห้า ห้าตัวเนาะห้าตัวเด่นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจับคู่มันจะขาดไปหนึ่งคู่นะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะคัดตัวเด่นมาเพิ่มอีกตัวนะครับให้พี่ๆนะครับอาจจะไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้เนาะก็อาจจะจับคู่ในเลขตารางได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ขอให้นะครับเฮงๆนะครับรวยๆกันทุกคนนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับชื่นชอบตัวเจาะตัวเน้นนะครับหรือตัววิ่งรูดก็เอาไปวิ่งรูดได้นะครับพี่ๆก็มัดรวมสามนอยตั้งแต่รอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับผมก่อนออกไปนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ